สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา ติวต่อกันเลยนะคะสำหรับ การเตรียมพร้อมก่อนสอบนะคะ เรื่องมาตราตัวสะกดเนาะในสอบในวันที่2-3 กุมภาพันธ์นี้นะคะ อันนี้ก็เป็น EP 3 แล้วเนาะต่อจาก EP 2 มาเลยนะคะค่ะสำหรับข้อนี้เนาะ โจทย์ถามว่าพยัญชนะตัวใด ไม่ใช่ โจทย์ถามว่าไม่ใช่ตัวสะกดมาตรากบ โจทย์ถามว่าไม่ใช่ตัวสะกดมาตรากบเลยไปดูเลยค่ะ กอไก่บอกว่าผอพึ่งขอไข่บอกว่า พอพานคอควายบอกว่าฟอฟัน เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเป็นมาตรากบ ใช่ไหมมาตรากบเรานึกถึงคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่าอะไรบ้างมาตรากบต้องออกอ่านออกเสียงโดยใช้ บอใบไม้ใช่ไหมบอใบไม้เป็นตัวสะกดใช่ไหมผอพึ่งเนี่ยมันเป็นตัวสะกดหรือเปล่า พอพาน หรือเปล่า ฟอฟันหรือเปล่า <laughs> เขาถามว่าไม่ใช่ใช่ไหมคะไม่ใช่เนี่ยพอพานเนี่ยมันใช่แน่นอนนะคะเพราะว่าพอพานเช่นคำว่าภาพพออาพอภาพใช่ไหมแสดงว่าพอพานนะใช่อ่ะฟอฟันล่ะฟอฟันก็ใช่นะเพราะว่ายีราฟใช่ไหมรออาฟอราฟใช่ไหมคะอันเนี้ย ไม่อันเนี้ยก็ถูกนะคะแต่เรากำลังหาข้อที่ผิดใช่ไหมข้อที่ผิดก็คือข้อ นี้เลยค่ะตอบนะตอบข้อ ตอบข้อไก่นั่นเองนะคะตอบข้อนี้ค่ะข้อนี้ถูกนะคะ โอเคนะ อ่ะเดี๋ยวไปต่อเลยนะคะไปต่อเลยนะคะข้อนี้ก็คือ ตอบข้อนี้นะข้อนี้ถูกนะคะเพราะเรากำลังหาข้อที่ผิดนะคะอ่ะต่อไปค่ะ ลบนี้ก่อนนะ ข้อ14ไอ้ข้อ15นะคะข้อ15โจทย์ถามว่า รูปภาพมีตัวสะกดมาตราเดียวกับคำใดรูปภาพนะมีตัวสะกดมาตราเดียวกับคำใดเนาะอ่ะกอไก่ปรุงขอไข่พานขอควายกลับรูปภาพมันอยู่แม่อะไรล่ะเราอ่านยังไงล่ะคะ รออู บอหรือเปล่าใช่ไหมปอปาอยู่ในแม่กบพอพานพออาบอภาพออกเสียงเป็นบอใบไม้ใช่ไหมคะดังนั้นข้อที่ถูกต้องนะข้อที่ถูกต้องก็คือข้อคอควายค่ะข้อนี้เลยนะข้อที่ถูกต้องคือข้อนี้นะคะใช้คำว่ากลับนะใช้บอใบไม้นะคะต่อไปค่ะข้อ16นะคะข้อใดต่างจากพวก ต่างใช่ไหมคะต่างค่ะข้อใดต่างจากพวกอ้าวกอไก่บอกว่าฝ้ายขอไข่บอกว่าเบี้ยคอควายบอกว่าเลยอ้าวดูยังไงล่ะข้างหลังเป็นยอยักษ์หมดเลย กอไก่อยู่แม่เกยใช่ไหมคอควายอยู่แม่เกยแต่คำที่ต่างจากพวกคืออะไรคะขอไข่ยอยักษ์ไม่ใช่ตัวสะกดใช่ไหมยอยักษ์เป็น แม่เป็นสระก็คือสระเอียนะคะบอเอียเบียไม่โทเบียอยู่ในแม่กอกานะคะคำตอบก็คือข้อขอไข่นะคะอันนี้แม่เกยแม่เกยอันนี้แม่ เบี้ยแม่กอกาไม่มีตัวสะกดนะคะ ไปค่ะให้มา ให้รูปอะไรมาเนี่ยรูปโคมใช่ไหมโคมไฟหรือโคมเนาะจากภาพมีตัวสะกดมาตราใดโคมใช้ตัวสะกดอะไรคะ คอควายมอม้าหรือขอไข่ คอโอมาโคมคอควายเป็นพยัญชนะต้นใช่ไหมสระโอตัวสะกดก็คือมอม้านั่นเองนะคะอันนี้ก็จำแนกง่ายๆเนาะไม่ยากอะไรนะคะต่อไปค่ะข้อ18ว้าวน่ารักเชียวจากภาพมีตัวสะกดมาตราใดตัวอะไรล่ะคะตัวเนี้ยเขาเรียกว่าปลาอะไรปลาวานใช่ไหมวานอ่ะวานอยู่ในมาตราอะไรกอกาหรือเปล่าใช่เปล่า กลหรือเปล่าหรือเกยวานวานสะกดยังไงคะวานมันเขียนอย่างนี้ วอ อา เว้ย รอจุฬาใช่ไหมรอจุฬาอยู่ในมาตราอะไรคะ มาตราแม่กลค่ะอ่านออกเสียงโดยใช้นอหนูเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะตอบกลนะ19ค่ะพยัญชนะตัวใดไม่ใช่เอาโจทย์ออกว่าไม่ใช่มาตรากก ไม่ใช่มาตรากกนะ มาตรากกนะมาตรากกมีอะไรจำได้ไหมที่ครูอ้อบอกให้จำเป็นเพลงอะไรคะ ไก่ไข่ควายคอละคังตีดังกังวาน จำได้ไหมไก่ไข่ควายคอละคังตีดังกังวานแล้วข้อไหนมันไม่ใช่ไก่ไข่ควายล่ะคะก็คือข้อ ควายนั่นเองพอพานไม่ได้อยู่ในไก่ไข่ควายนะ อันนี้เทคนิคการจำจากเพลงง่ายๆนะข้อ20คำใดอยู่ในมาตรากฎ อยู่ในมาตรากฎอยู่ในนะอยู่ในมาตรากฎ1กอไก่บอกโกรธขอไข่บอกทูบคอควายบอกวานทูบอยู่ในมาตราอะไรคะแม่กบนะปอปลาอยู่ในแม่กบนะคอควายวานวานอยู่ในมาตราแม่ก้นนะคะมีโกรธนะโกรธอ่านออกเสียงว่ากรอโอกโอดอโกรธใช่ไหมคะนี่เลยทอทงอยู่ในมาตราแม่กดนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็ EP 3ก็จบแค่นี้เนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP ที่4และ EP ที่5นะคะเพราะว่าเรายังเหลือเวลาติวอีก2วันเนาะวันจันทร์กับวันอังคารหน้านะคะก่อนสอบนะคะยังไงก็ให้เด็กๆนะเข้ามาทบทวนนะคะจะได้ทำข้อสอบได้เนาะวันนี้ก็ลาไปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ